เนื้อปลานิลปลาทับทิมปลากระพงเนื้อไก่ที่ไม่ติดหนังไม่ติดมันนะคะเราก็สามารถทานได้เนื้อกุ้งนะคะที่เป็นเนื้ออย่างเดียวนะคะ เป็นโรคไตทานไข่ขาวทุกวันนะคะเริ่มเบื่อเราสามารถที่จะทานอะไรได้บ้างนะคะวันนี้อ้อมมีวิธีการมาฝากค่ะสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะโดยเฉพาะโรคไตในระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า เรารู้อยู่แล้วนะคะว่าเราจะต้องเลือกทานโปรตีนคุณภาพดีค่ะเพื่อที่จะลดภาระให้ไตต้องทำงานหนักและของเสียก็ไม่สูงด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ทานไข่ขาวทุกวันทุกมื้อเลยก็อาจจะเบื่อได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะถ้าเกิดว่าเราอยากจะทานอาหารได้หลากหลายมากขึ้นและก็ได้โปรตีนคุณภาพที่ดีด้วยนะคะอันดับแรกเลยที่เรารู้ว่าโปรตีนคุณภาพดีก็คือไข่ขาวนะเนื้อกุ้งนะคะที่เป็นเนื้ออย่างเดียวนะคะขาวค่ะไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลานิลปลาทับทิมปลากระพงก็ได้นะคะและอันดับสามก็คือเนื้อไก่ที่ไม่ติดหนังไม่ติดมันนะคะเราก็สามารถทานได้แต่ถ้าเกิดว่าเราจะทานทุกอย่างเลยในปริมาณที่เยอะเกินไปก็จะทำให้ บี ยู เอ็น หรือว่าค่าของเสียสูงก็ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องแลกเปลี่ยนนะคะจะต้องแลกเปลี่ยนค่ะซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าไข่ขาวนะคะหนึ่งฟองเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองก็ได้นะคะหนึ่งฟองจะให้โปรตีนอยู่ที่ สามจุดห้า กรัมค่ะเทียบเท่ากับเนื้อปลาหนึ่งช้อนกินข้าวก็คือถ้าชั่งแบบดิบเนื้อปลาอยู่ที่ ยี่สิบ กรัมนะคะหรือว่าชั่งแบบสุกนะคะก็จะอยู่ที่ สิบห้า กรัมค่ะเท่ากับไข่ขาวหนึ่งฟองก็คือให้โปรตีน สามจุดห้า กรัมค่ะหรือว่าเนื้อไก่นะคะเนื้อไก่หนึ่งช้อนกินข้าวค่ะหรือว่าชั่งแบบดิบเนื้อไก่ที่ไม่ติดหนังไม่ติดมันนะคะยี่สิบ กรัมค่ะถ้าชั่งแบบสุกจะอยู่ที่ สิบห้า กรัมนะคะก็จะให้โปรตีนที่ สามจุดห้า กรัมเท่ากับไข่ขาวหนึ่งฟองค่ะหรือว่าเนื้อกุ้งค่ะเนื้อกุ้งนะคะที่เป็นเนื้ออย่างเดียวนะคะไม่มีหัวไม่มีมันนะคะเนื้อกุ้งอย่างเดียวแล้วก็ไม่มีเปลือกด้วยนะคะน้ำหนัก ยี่สิบ กรัมก็จะให้โปรตีนที่ สามจุดห้า กรัมเทียบเท่ากับไข่ขาวหนึ่งฟองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะถ้าเรามีโควต้าการทานไข่ขาวอยู่แค่นี้แล้วเราอยากจะทานเนื้อปลาเนื้อไก่หรือว่าเนื้อกุ้งเราก็ต้องไปแลกเปลี่ยนกันนะคะยกตัวอย่างเช่นเรามีโควต้าการทานไข่ขาวอยู่ทั้งวันนะคะอยู่ที่เจ็ดฟองค่ะเราอยากจะทานเนื้อปลานะคะสักสองช้อนกินข้าวก็คือสี่สิบกรัมนะคะก็คือหนึ่งช้อนกินข้าวยี่สิบกรัมสองช้อนกินข้าวก็คือสี่สิบกรัมเราก็ต้องลดไข่ขาวลงไปสองฟองก็จะเหลือโควต้าอีกห้าฟองและถ้าเกิดอยากจะทานเนื้อกุ้งนะคะสักหนึ่งช้อนกินข้าวก็คือยี่สิบกรัมก็ลดลงไปก็จะเหลือโควต้าการทานไข่ขาวสี่ฟองแบบนี้นะคะสรุปให้อีกครั้งนะคะโควต้าเรามีทานไข่ขาวได้เจ็ดฟองต่อวันทานเนื้อปลาไปสองช้อนกินข้าวสี่สิบกรัมก็จะเหลือโควต้าไข่ห้าฟองค่ะแล้วก็ทานเนื้อกุ้งไปหนึ่งช้อนกินข้าวลดลงไปนะคะก็จะเหลือโควต้าการทานไข่ขาวอยู่ที่สี่ฟองแบบนี้นะคะเราก็คือเกิดการแลกเปลี่ยนแล้วก็จะทำให้เราทานได้ทั้งไข่ขาวเนื้อปลาและก็เนื้อกุ้งนะคะทำให้เราได้โปรตีนที่เหมาะสมตามที่เราคำนวณได้ตามน้ำหนักตัวที่เหมาะสมของเรานะคะและโปรตีนก็จะไม่เยอะเกินของเสียก็จะไม่สูงเกินไตเราก็จะไปทำงานหนักค่าครีเอตินินก็จะไม่สูงนะคะและ จี เอฟ อาร์ เราก็จะได้ไม่ลดต่ำลงนะคะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ทานไข่ขาวอยู่แล้วแล้วก็มีทานเนื้อปลาเนื้อไก่เนื้อกุ้งเข้าไปเสริมด้วยโดยที่ไม่เกิดการแลกเปลี่ยนนะคะจนทำให้ของเสีย บี ยู เอ็น สูงนะคะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ไปปรับนะคะก็คือเกิดการแลกเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนจากไข่ขาวไปเป็นอย่างอื่นเราก็ต้องลดไข่ขาวลงด้วยนะคะจะทำให้โปรตีนไม่เกินนะคะถ้าเกิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ไปได้นะคะหรือถ้าเกิดว่าดูแล้วสงสัยมีคำถามตรงไหนก็ inbox ทักแชทเข้ามาได้นะคะหรือว่าอยากจะได้คู่มือเล่มนี้ค่ะกินดีไตดีชีวีมีสุขนะคะเข้าไปช่วยแนะนำว่าจะต้องปรับเปลี่ยนแลกเปลี่ยนตรงไหนนะคะในเล่มนี้มีแนะนำไว้ก็สามารถที่จะ inbox ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ทาง ไลน์ แอทอ้อมสารินี หรือที่ เฟซบุ๊ก กินดีไตดีชีวีมีสุข by คุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินี และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาว่ามีสาระสุขภาพดีๆมาฝากในคลิปถัดไปค่ะ